เราต้องเอาไปกรองอีกรอบ เพื่อให้ละเอียดนะครับ เราจะคัด ก็จะละเอียด เหมาะสำหรับการตกปลาจีน ทำเองวันต่อวันหอมหอม หอมมากนุ่ม ผสมน้ำแล้วมันจะนุ่มแล้วมันจะฟู อันนี้แบบนวดนิ่มเหยื่อปลาจีนตีทุ่นนะฮะ มันก็จะละลายอย่างนี้ให้จำลองจำลองให้ดู ขนมปัง มันก็จะ ละลาย ลงสวยๆแบบนี้แล้วก็จะมีขึ้นบนเลยนะ ละลายสวยๆเลย อันนี้ตกทุ่นแบบตกทุ่นนะ ตกตะกร้อก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันพุ่งขึ้นข้างบน อันนี้ตกชิงหลิวก็ได้นะครับตกชิงหลิว ตกปลาส้ม เราจะลองแบบผสม ผสมเหยื่อให้ดูนะ อันนี้แบบนวดนิ่มตีทุ่นปลาจีนนะฮะ มาดูมันละลาย การละลายตัวของเหยื่อ อืม ละลายแบบหยอดๆอย่างนี้นะฮะ อันนี้แบบว่าผสมเหยื่อตกปลาจีนไว้แล้วนะ มันก็จะค่อยๆละลายอย่างนี้เลยนะ ขนมปัง มันก็จะแตกตัวออกอย่างนี้นะ ปลาจีนส่วนมากก็จะดูดอยู่ข้างล่าง การละลายตัวของเหยื่อ นะครับมันจะมีไอ้ที่ เนี่ยข้างๆสังเกต มันจะออกเป็นเหมือนแพลงก์ตอน ดึงดูดปลาระยะไกลได้ด้วยนะฮะ มันจะไม่ใช่ลงอย่างเดียวนะฮะมันจะขั้นลมพัดมามันก็จะทั้งลงทั้งขึ้น สวยงามตกชิงหลิวก็ได้นะครับอย่างนี้ปลาส้ม